เรื่องของเครือข่ายผู้บริโภคภาคเหนือตอนล่างครับรวมพลังคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคหวังสร้างความเข้มแข็งขยายฐานยกระดับการคุ้มครองที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการรู้จักสภาองค์กรของผู้บริโภคเพื่อนของผู้บริโภคมีนางพรเพชรเขมวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานครับในการ เปิดงานทำให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงเครือข่ายผู้บริโภคในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับอย่างเช่นเครือข่ายผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี เครือข่ายเด็กและเยาวชนเครือข่ายผู้สูงอายุนะครับเข้าใจบทบาทของการทำงานสภาผู้บริโภคในงานนอกจากจะมีการบรรยายพิเศษเรื่องความเป็นมาของความสำคัญพระราชบัญญัติจัดตั้งสภาองค์กรของผู้บริโภคปี หกสอง แล้วสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับผลงานความท้าทายทั้งหมดนี้จะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคใต้ตอนบนมีตัวแทนจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและองค์กรที่ทำงานคุ้มครองผู้บริโภคร่วมเสวนาด้วยครับ
ปัจจุบันค่ะสภาผู้บริโภคมีองค์กรสมาชิก สามร้อยเจ็ด องค์กรใน สี่สิบสอง จังหวัด จึงคาดว่าการจัดประชุมในครั้งนี้ค่ะ จะทำให้เครือข่ายผู้บริโภคและหน่วยงานในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการทำงานคุ้มครองผู้บริโภค และให้เกิดการรวมตัวของเครือข่ายผู้บริโภค เพื่อยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ